คดีที่นายอนันตชัยเนี่ย นะเขาไปฟ้องเนี่ยก็มีประเด็นว่าแพรรี่เนี่ย นะครับไปวิพากษ์วิจารณ์พระ รูปหนึ่งที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเขาไม่ได้บอกว่าพระอะไร เขาบอกว่าสอนไปสูบบุหรี่ไปอะไรอะไรทำนองเนี้ย นะก็ไม่เหมาะสมเขาก็โพสต์ลอยๆแต่ทนายคนนี้ดัน ไปฟ้องเขาหมิ่นประมาททั้งๆที่ไม่ได้เอ่ยชื่ออะไรถึงท่านเลยทนายท่านนี้ นะครับ ก็ไปฟ้องเขาแล้วส่วนที่ว่ามี สมาชิกมาคอมเมนต์ อยู่2 คน ก็ไปพูดถึงเรื่องทนายคนนี้มีการรับเงินรับทองประมาณ1 ล้านบาทเข้ามูลนิธิอะไรของเขาเนี่ย ตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏตามสื่อแต่มันมีข้อความว่าทำนองเหมือนว่า รับเงินรับทองแล้วเท่ากับปิดปากหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นเขาก็แสดงความคิดเห็นตามข้อเท็จจริงเพราะมีการรับเงินจากพระรูปหนึ่งแค่นั้นนะมูลนิธิ และไอ้FC 2 คนของแพรรี่ นะครับที่มาแสดงความคิดเห็นเนี่ย ผมติดตามข่าว อนันตชัยเขาก็ไปบรรยายฟ้องทำนองว่า นะแพรรี่เป็นคนก่อหรือเป็นผู้ใช้ ให้ FC 2 คนเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นทำให้เขาเสียหายซึ่งผมดูแล้วมันไม่เห็นมีอะไรเกี่ยวกับแพรรี่เลยแพรรี่ก็โพสต์ลอยๆผมก็ดูแล้วว่ามันไม่เป็นธรรมในการที่อนันตชัยไปฟ้องแพรรี่ ผมก็รับเขาเป็นทนายความแต่ปรากฏว่านายอนันตชัยไปยืนอยู่หน้า ศาลอาญา ก่อนฟ้องและก็วิพากษ์วิจารณ์ผม ดูถูกเหยียดหยามผม เยอะแยะมากมายทั้งๆที่ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับนายอนันตชัยนายอนันตชัยเนี่ยจุดยืนคือไม่แก้มาตรา112ก็เรียนพี่น้องด้อมส้มไม่ทราบเขาเป็นคนยืนยันว่าเขาจะไม่แก้มาตรา112และถ้าใครแก้เจอกับเขา เขาเคยโพสต์นะครับพอโพสต์เสร็จกลัวทัวร์ลงเขาก็ลบเพราะนั้นฝากด้อมส้ม พิจารณาทนายอนันตชัยด้วย ว่าเขามาเหยียดหยามพี่เด ด้อมส้มนะฝากด้วยนะเขาจุดยืนไม่แก้112ถ้าแก้เจอกับเขาเขาว่างั้น นะผมบอกว่าอะไรการแก้มาตรา112การแก้กฎหมายไม่ใช่การล้มเจ้าแต่อนันตชัยบอกว่าเขาจุดยืนคือไม่แก้ถ้าใครแก้เจอเขาก็โพสต์แล้วก็ลบไป นะครับและนายอนันตชัยเนี่ยไปยืนดูถูกเหยียดหยามผมที่หน้าศาลอาญาบอกว่าอะไรผมจบรุ่นเดียวกับเขา นะอันนี้อันแรกนะจบรุ่นเดียวเขาผมขออธิบายว่าผมไม่ได้จบรุ่นเดียวกับนายอนันตชัยเพราะนั้นสิ่งที่นายอนันตชัยพูดเป็นความเท็จ เป็นความเท็จทั้งสิ้นผมไม่ได้จบรุ่นเดียวกับนายอนันตชัยที่รามคำแหง ข้อแรกนะ ข้อที่สองนายอนันตชัยพูดทำนองว่าผมใช้เวลาเรียนเนติบัณฑิต30 ปีไม่เป็นความจริงครับไม่มีใครแล้วครับเรียนเนติบัณฑิต เรียนเนติบัณฑิตถึง30 ปีไม่มีหรอกครับ เรียนมหาลัย8 ปีก็รีไทร์แล้วอันนี้ก็ไม่เป็นความจริง นะครับไม่เป็นความจริงนะ อันที่สองแล้วนะไม่เป็นความจริงนะไม่เป็นความจริงสิ่งที่นายอนันตชัยพูด เป็นการดูถูกเหยียดหยามผม นะข้อต่อไปนายอนันตชัยบอกว่าผมสู้คดีกับเขาแพ้2 คดี นายอนันตชัยพูดความจริงครึ่งเดียว คดีที่ ผมเนี่ยมีเรื่องฟ้องร้องกับอนันตชัยเป็นเรื่องของลูกความผมบริษัทเสนาฟ้องร้อง เกี่ยวกับลูกความในอนันตชัย เป็นเรื่องคดีหมิ่นประมาทเป็นเรื่องคดีหมิ่นประมาทแจ้งความเท็จอะไรทำนองนั้นน่ะ คดีนั้นศาลยกฟ้องเป็นเพราะเรื่องพยานหลักฐานไม่ได้เกี่ยวกับความรู้ความสามารถของผม นะและคดีก็ยังอุทธรณ์อยู่ในชั้นอุทธรณ์คดียังไม่ถึงที่สุด และคดีที่นายอนันตชัยโดนลูกความผมฟ้องหมิ่นประมาทก็มีมูลแล้วทำไมนายอนันตชัยไม่พูดล่ะ โดนบริษัทเสนาฟ้องอ่ะ คดีมีมูลแล้วประกันตัวแล้วอ่ะ นายอนันตชัยพูดเลยครับโดนลูกความผมเนี่ยบริษัทเสนาฟ้องกี่คดี และนอกจากนี้ ผมก็ยังมีการฟ้องร้องลูกความของนายอนันตชัยเป็นนิติบุคคล ในโครงการเสนาไปจ้างนายอนันตชัย 500,000 บาท รับเงินเนี่ยบริษัทนายอนันตชัยรับเงิน 500,000 บาทไปแจ้งความแล้ว ปรากฏตำรวจอัยการสั่งไม่ฟ้อง เนี่ยก็เท่ากับว่าสิ่งที่นายอนันตชัยแนะนำเป็นไงไม่ประสบความสำเร็จทำไมไม่พูดล่ะครับ ที่สน.ลาดพร้าว และตอนนี้ครับนิติบุคคลก็ได้ว่าจ้างให้ผมฟ้อง ฟ้องอดีตผู้จัดการ ที่ไปจ้างนายอนันต์ชัย 500,000 แจ้งความ นะครับ นายอนันต์ชัยก็เข้ามาเป็นทนายนอกจากนั้นมีคดีที่ผมลูกความผมพิพาทกับลูกความของนายอนันต์ชัยที่ศาลแพ่งเทพใต้ คดีขับไล่คดีผิดสัญญาเช่าโรงแรมแห่งหนึ่ง นะครับ นายอนันต์ชัยยื่นคำร้องไต่สวนฉุกเฉิน ขอให้ทำการ อายัดเงินค่าเช่าโรงแรมศาลยกคำร้องนายอนันต์ชัย แพ้คดีผมยื่นอุทธรณ์ก็ไปไม่รอดทำไมนายอนันต์ชัยไม่พูดความจริงอ่ะพูดเฉพาะที่ชนะแค่สองเรื่อง จริงๆผมไม่อยากจะพูดนะแต่ผมเห็นนายอนันต์ชัยเนี่ยได้ดูถูกเหยียดหยามผมหลายครั้งแล้ว ต่อหน้าสื่อมวลชนในวันนี้ผมก็เลยพูดความจริงว่า นายอนันต์ชัยที่แพ้ผม นะคดีเนี่ยฟ้องพิพาทเกี่ยวกับเรื่องโรงแรมอ่ะ ผมเป็นทนายความของอินเดียนายอนันต์ชัยเป็นทนายความเจ้าของตึกนายอนันต์ชัยไปยื่นคำร้องไต่สวนฉุกเฉินไปไต่สวนเพื่อที่จะ คุ้มครองค่าเช่าแล้วแพ้คดีผมนะทำไมไม่พูด นะครับ เพราะฉะนั้น อย่ามาดูถูกเหยียดหยามผม นะครับผมไม่ได้เรียนเนติบัณฑิต30 ปีบ้าหรือเปล่าใครก็จะให้ผมไปนั่งเรียนถึง30 ปีผมไม่เคยไปเรียนเนติบัณฑิตเลยและไม่ได้จบรุ่นเดียวกับนายอนันต์ชัยเป็นความเท็จ และผมไม่ได้เรียนเนติบัณฑิต30 ปี นายอนันต์ชัยจบเนติบัณฑิตรุ่น30 กว่าผม60 กว่าเพราะผมไปสอบตอนแก นะและ การไปเรียนเนการไปสอบเนติบัณฑิตก่อนหรือหลังไม่ได้แสดงว่าคนนั้นเก่งกว่าใครไม่จริง นะครับไม่จริงเลยครับ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่นายอนันต์ชัยพูดนั้นไม่เป็นความจริงเลย นะครับแล้วเสร็จแล้วก็ไปพูดดูถูกเหยียดหยามผมที่หน้าศาลอาญามีทนายความโทรมาหลายคนบอกว่า นะ ทนายเดชาสู้คดีผมแพ้หมด แล้วก็จะเอาเด็กฝึกงานในสำนักงานมาสู้กับผมคุณเหยียดหยามผมขนาดนั้นเฉลยอนันตชัยคดีที่คุณฟ้องแพรรี่เนี่ยมันไม่ได้มีมูลเลยนะถ้าคดีที่คุณแพ้นะคุณจะรับผิดชอบยังไง นะคุณอย่าไปคิดว่าโอ้โหคุณ อ้างไปไหนมาไหนก็อ้างว่าเป็นทนายพี่เสรีพิสุทธิ์ผมก็รู้จักพี่เสรีพิสุทธิ์ดี นะ คุณลองไปถามพี่เสรีนี่ รู้จักทนายเดชาไหมนะ อย่าไปอ้างท่าน ถ้าคิดว่าตัวเองแน่จริงอะไรต่างก็อ้างเฉพาะตัวเองไม่ต้องไปอ้างชื่อท่านเสรีพิสุทธิ์ผมก็รู้จัก นะครับ คุณจะไปเป็นที่ปรึกษาวัดที่ปรึกษาพระ จะฟ้องร้องคนนั้นคนนี้จะไปแจ้งความหมอปลาทนายไพศาลอะไรก็เรื่องคุณไปแต่อย่ามาเหยียดหยามผม นะ และผมเนี่ยทำคดีมามากมายเนี่ยผมเนี่ยเป็นทนายมา38ปีถ้าดูจำนวนใบอนุญาตแล้วคุณ37ผมน่ะ38นะ แล้วผมไม่ได้จบรุ่นเดียวคุณไอ้สิ่งคุณพูดไม่เป็นความจริง ให้สังคมก็ตัดสินเอา นะไอ้สิ่งที่คุณต่างๆไปยืนโม้ยืนอะไรต่างๆหน้าศาลเนี่ยมันเรื่องคุณสังคมจะตัดสินคุณเอง นะ ผมไม่ได้มีอะไรด่างพร้อยและถ้าผมเนี่ยทำคดีแพ้หมดนะ ไม่มีใครเข้ามาจ้างผมหรอก นะแล้วก็ทนายความเนี่ยเวลาเขาชนะคดีไม่จำเป็นต้องมานั่งโพสต์เฟซบุ๊กหรอกครับวันนี้ไปว่าความมาแล้วชนะคดีคุณต้องการเหยียดหยามนะเพราะคุณไม่ชอบขี้หน้าผม ก็แค่นั้นเอง นะครับอันนี้เรียนพี่น้องประชาชนเพื่อทราบ แพรรี่เนี่ยผมจะสู้ให้ถึงที่สุด แพรรี่บอกผมแล้วว่าคดีนี้ถ้าเขาชนะ เขาจะฟ้องกลับอนันตชัย คอยดูนะฮะถ้ามีข้อความใดที่เป็นการฟ้องเท็จเขาจะดำเนินคดี ถึงแม้ทนายอนันตชัยจะยืนเคียงข้างพวกไม่แก้มาตรา112ก็ตามก็บอกว่าถ้าใครแก้เจอกับเขาก็ไม่เป็นไรผมพร้อมเจออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่ามาดูถูกเหยียดหยามผมผมไม่ได้จบรุ่นเดียวกับคุณ นะคุณเป็นทนายความมาคุณบอก37ใช่ไหมผม38นะแล้วผมไม่ได้เรียนเนติบัณฑิต30ปีบ้าหรือเปล่าที่ไหนก็จะให้เรียนถึง30ปี นะคุณพูดอะไรเนี่ยมูลความจริงก็มันมีบ้าง อายุก็เยอะแล้วอายุมากกว่าผมอีกนะครับอันนี้บอกเลยนะครับผมเป็นทนายแพรรี่แล้วผมจะสู้ถึงที่สุดแพรรี่บอกกับผมแล้วถ้าเขาชนะหรืออะไรต่างและถ้ามีข้อความใดกลั่นแกล้งเขาเขาฟ้องกลับ ผมนี่แหละจะดำเนินการ ตามกฎหมายกับคนที่กลั่นแกล้งแพรรี่ นะเขาไม่ได้เอ่ยชื่อคุณเลยอยู่ดีๆคุณไม่ฟ้องเขาทำไม คุณไปยืนหน้าศาลคุณยังบอกเลยว่าแพรรี่ไม่ได้เอ่ยชื่อคุณแล้วคุณเสียหายยังไง นะคุณบอกคุณเป็นลูกศิษย์พระรูปหนึ่งเสียหายแล้วลูก นะครับ ก็ถ้าพระเสียหายก็ไปฟ้องไพวันเนี่ยแล้วคุณไปฟ้องเขาทำไมล่ะเขาไม่ได้เอ่ยชื่อคุณเลย นะครับ นะไปยืนโอ้โหเท่เลยนะ บอกอะไรเดชากับผมนี่มันคนละชั้นคุณพูดจาเหยียดหยามผมทุกอย่างเลยคนในวงการทนายก็โทรมาบอกโอ้โหพี่เดทำไมอนันตชัยเขาเหยียดหยามพี่เดขนาดนั้นบอกปล่อยมันเถอะให้สังคมตัดสินวันหนึ่งก็รู้ นะครับ เดี๋ยววันหนึ่งก็รู้นะผมบอกเลยนะ นะคุณรู้ได้ไงว่าฝีไม้ลายมือผมจะสู้คุณได้ไม่ได้อะไรมันต้องไปขึ้นศาล เข้าใจนะอนันตชัยคุณเนี่ย นะแสดงจุดยืน นะว่าไม่แก้112ส่วนผมเนี่ย กฎหมายทุกมาตราแก้ได้คุณบอกว่าถ้าใครจะแก้112เนี่ย ต้องเจอกับคุณ นะครับคุณก็เรื่องของคุณกับความเห็นทางการเมืองคุณกับผมต่างกัน นะผมเนี่ยเชียร์ด้อมส้ม นะผมถือว่ากฎหมายทุกมาตราแก้ได้ไม่ใช่การล้มเจ้า นะครับเพราะนั้นเนี่ยอย่ามาเหยียดหยามผม นะไปยืนหน้าศาลเหยียดหยามผมใหญ่เลยผมก็ต้องสวนกลับไปบางคนบอกโอ๊ยทำไมพี่เดพูดจาหยาบคายกูมึงอ้าวก็มันด่ากูก็ต้องสวนนะแค่นั้นใครจะมาทนนะมันยืนด่ากูหน้าศาลน่ะ นะใครจะไปทน อันนี้ก็เรียนพี่น้องประชาชนเพื่อทราบ นะครับ นะ